กำลังเดินไปสู่บ้านท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐี อันเป็นที่ฝังทรัพย์ไว้ในพระรัตนตรัยอันเลิศ คือท่านนั้นเป็นผู้สร้างอะไรนะเจ้าคะ
วัดพระเชตวัน
วัดพระเชตวันนะคะ แล้วท่านได้พบพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่เจ้าคะ
ก่อนตรัสรู้ก่อนที่เริ่มตรัสรู้ใหม่ๆ
เมื่อแสนกัปที่แล้วก่อนใช่ไหมคะ
เมื่อแสนกัปที่แล้ว แสนกัปที่แล้วก่อน
ที่ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าหม่อมฉันจะเป็นผู้
ตั้งปณิธานไว้ ดู
ดูแลพระพุทธศาสนาเป็นอุบาสกใช่ไหมคะ
แลพระพุทธศาสนา
ที่เป็นเอตทัคคะในการให้
ให้ทาน
ทานนะคะ ให้ทาน
สาธุสาธุสาธุ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมาพบในชาตินี้ที่ไหนนะเจ้าคะ ที่เมือง
เมืองพาราณสี
ราชคฤห์ใช่ไหมเจ้าคะ ราชคหเศรษฐีจำได้ใช่ไหม